ถ้าเห็นเราเป็นแค่ทางผ่าน กรุณาอย่าแวะนาน เพราะว่าทางผ่านก็มีหัวใจนะ
โอ๊ย
ไม่ได้เป็นแค่ที่พักใจ
อืม
ขอเป็นที่พักกาย
เหมือนกัน
พักกายอ๋อเหรอ
เหมือนกันเพราะมันพักแล้วมันก็ไปไง
ก็จะได้ไม่ต้องให้หัวใจไง
เออ
อ่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจะไม่ถามชื่อสักคำ
อืม
เดี๋ยวจะผูกพันกัน
ให้เรื่องมันจบจบไป
เอาแนะนำแขกทีมนี้ก่อนทีมนี้ก่อนเออก็แต่งสภาพเบาๆสไตล์ผู้ชาย
เออ เอ
ครับผม
เออน้องปอและน้องท็อปแท็บค่ะ
อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
แม่
โอเคถ้ากรี๊ดดังขนาดนี้จบที่ทีมนี้เข้าสู่รอบแจ็คพอต
เราเราเกลียดอะไรทีมหรือเปล่าอ่ะ
หรือลองเช็คเสียงเขาหน่อยไหมล่ะว่าทีมเขาเป็นยังไง
เออ คุณจีน่าคุณน้ำตาลค่ะ
เออ
อย่ากระทืบเท้าเดี๋ยวกล้องยิงจับรองเท้าบูท
เออ
ไปหนึ่งสองสาม ว้ายอย่านะ
มันต้องอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไปไหนก็ไปอย่ามานะแก
โอ๊ย มันอะไรขนาดนั้นน่ะทำไมอ่ะ
การ เขาใส่ผิดหรือเปล่าอ่ะใส่บูทแล้วเห็นเนื้อขาเยอะขนาดนั้นเขาต้องเห็นนิดเดียวป่ะ
ทำไม เราเราเตี้ย เราแค่เตี้ยเออ
จนเจอเนื้อขาฉันหายไปเยอะเลยอ่ะ
เขาทำกันบ้านมา
อ่ะเราเป็นพิธีกรเลยปะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เธอต้องทำแง้ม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 
ไปกลับไปกลับไปฮะ
อย่างท็อปแท็บกับปอนเนี่ย
ครับ
รู้สเปคซึ่งกันและกันไหม
อย่างปอเนี่ยเขาก็จะชอบแบบดวงตาเปล่งประกายอ่าคือจ้องเข้าไปในดวงตาของเขา
อ๋อ
เป็นตาต้อเหรอ
รู้สึกว่า อ่า
เปล่งประกาย
ไม่ต้อง
เอาเป็นประกัน
เปล่งประกาย
ตาโตตาโตอะไรอย่างเงี้ยออกไปทางแบบ
เออ
ฝรั่งฝรั่งนิดนึง
เขาก็มีสเปคของแต่ละคนที่ก็ดูเหมาะสมดีแต่ทีนี้รายการของเราเนี่ยคุณก็ต้องหาคู่ให้กับคนบนเวทีของเราเนี่ยอาจจะต้องมองใช้เซนส์ของพวกคุณแหละ
เออ เออ ฮะ อืม